บทที่199รองประธานกำลังทำงาน เธอนั่งลงกับเหวินฮวยจื่อ มีดอกกุหลาบแดงอยู่ในแจกันแก้วบนโต๊ะ เทียนและธูปดินเนอร์ใต้แสงเทียนช่างโรแมนติกมาก เจียงชาชาและเหวินฮวยจื่อนั่งลงพร้อมกัน เหวินฮวยจื่อยื่นเมนูให้เธอและขอให้ผู้หญิงสั่งอาหารก่อน เจียงชาชาเปิดเมนูแล้วมองดูอย่างเร่งรีบแต่เธอก็ไม่ได้เลือก เธอจึงส่งคืนให้เขาและขอให้เขาดู เหวินฮวยจือสั่งอาหารแต่ละจานให้บริกรข้างๆฟังอย่างสง่างาม มันช่างจุกจิกจริงๆ เจียงชาชาไม่เข้าใจอาหารตะวันตก และเธอยังไม่ต้องการที่จะเข้าใจมันในตอนนี้ ตอนนี้ความสนใจของเธออยู่ที่เปี้ยนจี้เฉินโดยสิ้นเชิง เธอเห็นเปี้ยนจี้เฉินเข้ามาในร้านอาหารตะวันตกพร้อมกับพวกเขา และนั่งลงห่างจากพวกเขา2-3โต๊ะ ดูเหมือนเขาจะไม่ได้มาที่นี่เพื่อทานอาหารเย็น เขาสั่งกาแฟและนั่งชิมอย่างไม่ใส่ใจ เจียงชาชาเฝ้าดูเขาจิบกาแฟ เธอนั่งตรงที่เธออยู่จ้องมองเขาอย่างใกล้ชิด เธออดไม่ได้ที่จะกัดริมฝีปากของเธอ ทำไมเขาถึงเข้ามาด้วย เขาต้องการทำอะไร หัวของเจียงชาชากำลังจะแตกไปเป็นสองส่วน เธอกำลังบ้าคลั่งอยู่ข้างในแต่เธอก็ทำได้แค่กังวลและทำอะไรไม่ถูก เปี้ยนจี้เฉินจะเป็นระเบิดเวลาถ้าเขายังอยู่ที่นี่ เขาเป็นเหมือนปัจจัยที่ไม่มั่นคงการมีอยู่ของเขาทำให้เธอหงุดหงิด ความเครียดของเจียงชาชาตึงเครียด ในที่สุดเสียงหนึ่งก็ดึงเธอกลับจากจิตใจที่หลงทางของเธอ ครู เหวินฮวยจื่อซึ่งนั่งอยู่ตรงข้ามในชุดสูทและรองเท้าหนัง พูดออกมาเสียงของเขาอันตรายและมีเสน่ห์ แสงไฟของร้านอาหารตะวันตกแห่งนี้สลัว และดูเหมือนว่าจะจงใจสร้างบรรยากาศโรแมนติก แสงเทียนที่อยู่ตรงหน้าเขาหักเหไปที่ใบหน้าของเหวินฮวยจื่อ และมีแสงริบหรี่และเงาปรากฏบนใบหน้าของเขาชั่วครู่ ดวงตาที่อยู่ใต้แว่นตาสะท้อนแสงเทียนอันอบอุ่น และมุมปากของเขาก็ยกขึ้นเล็กน้อย ในร่างกายของเหวินฮวยจือมีความอ่อนโยนที่น่ากลัว เมื่อคุณได้เห็นด้านมืดที่แท้จริงของเขา คุณจะพบว่าความอ่อนโยนของเขาน่าขนลุก เขาพูดอะไรบางอย่าง จากนั้นเขาก็กุมมือซ้ายของเจียงชาชาไว้บนโต๊ะอย่างเงียบๆ ดวงตาของเหวินฮวยจือหรี่ลงเล็กน้อยและเขาพูดด้วยสีหน้ายินดี คุณกำลังดูอะไรอยู่ครับอาจารย์ มือของเขาถูผิวหนังที่บอบบางบนหลังมือของเธออย่างเสน่หา เจียงชาชารู้สึกว่านิ้วของเขาราวกับเกล็ดบนหนังงู มันเย็นและชื้นซึ่งทำให้หัวใจของเธอสั่นเทา เขาทำให้เธอรู้สึกว่าเขารู้ทุกอย่าง เธอตกใจมากจนรีบลืมตาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เธอกระพริบตาอย่างรู้สึกผิดและในที่สุดก็ยิ้มแล้วพูดกับเขาว่า ไม่มีอะไรหรอก เมื่อกี้ฉันหมดความคิดไปนิดหน่อย ถูกต้อง เหวินฮวยจือหยุดยิ้ม สีหน้าของเจียงชาชาไม่เปลี่ยน ศัตรูจะไม่เคลื่อนไหวเธอก็จะไม่เคลื่อนไหว แม้ว่าเหวินฮวยจือจะเป็นเสือยิ้มต่อหน้าเขา แต่เจียงชาชาก็ยังคงพยายามอย่างดีที่สุดที่จะสังเกตเปี้ยนจี้เฉินอย่างลับๆ เธอมองออกไปจากหางตาของเธอ จากนั้นเธอก็เห็นเปี้ยนจี้เฉินวางกาแฟของเขาลงหลังจากดื่มเสร็จ และมองดูพวกเขาอย่างเย็นชาและจ้องมองพวกเขาอย่างเห็นได้ชัด มองไปที่ร่างที่มุมตา มือของเธอสั่นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเหวินฮวยจือถือมัน เหวินฮวยจือรู้สึกถึงมันบนนิ้วของเขา เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยรอยยิ้ม แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าทำไมเปี้ยนจี้เฉินถึงเข้ามาในร้านอาหาร แม้ว่าพวกเขาจะไม่คุ้นเคยกันแต่ก็ไม่มีจุดตัดหรือความขัดแย้งระหว่างทั้งสอง แต่วันนี้เมื่อเธอได้ยินเกี่ยวกับเหวินฮวยจือเธอรู้สึกว่าเปี้ยนจี้เฉินดูขัดตานิดหน่อย ตอนนี้เขาไม่มีความสุขมากนักเครื่องดื่มถูกเสิร์ฟก่อน เจียงชาชากัดหลอดของเธอรู้สึกตื่นตระหนกอย่างมาก เหวินฮวยจือดึงมือของเขากลับและราวกับใช้เวทมนต์ เขาหยิบกล่องของขวัญออกมาจากด้านหลังอย่างสง่างาม กล่องของขวัญเป็นสีดำเข้มมีริบบิ้นสีแดงผูกด้วยโบซึ่งมีความละเอียดอ่อนเป็นพิเศษ มันดูเหมือนของขวัญระดับไฮเอนด์มากเจียงชาชาสะดุ้งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วปล่อยนิ้วของเธอออกจากหลอด อะไรนะนี่คืออะไร นี่คือของขวัญสำหรับครู เธอคงจะมีความสุขมากอย่างแน่นอนถ้ามีคนมอบของขวัญให้เธอในเวลาปกติ แต่ตอนนี้เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ เจียงชาชาก็อดที่จะตื่นเต้นไม่ได้จริงๆ เธอฝืนยิ้มและแสร้งทำเป็นมีความสุขมากและร้องเบาๆ คอเซ็กซี่ของเหวินฮวยจือมีเสียงคล้ายกับอืม เขาปรับแว่นตาแล้วส่งของขวัญให้เธอดวงตาของเขามองเธอด้วยความรักใคร่ อาจารย์เปิดมันแล้วดูสิ เจียงชาชารู้สึกได้ว่าร่างที่อยู่ตรงข้ามในแนวทแยงยังคงจ้องมองเธออย่างแผ่วเบา เปี้ยนจี้เฉินจิบกาแฟและไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ทั้งสองคนก็เล่นงานเธอแบบนี้ด้วยกันเธอจะกลัวจนตายใช่ไหม พระพุทธรูปองค์ใหญ่ทั้งสองอยู่ที่นี่ และเจียงชาชาก็หายใจไม่ออกจนไม่กล้าหายใจด้วยซ้ำ หลังจากหยิบกล่องของขวัญไปแล้ว เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเปิดมันก่อน ส่วนที่เหลือเธอจะคิดดูทีหลัง กล่องของขวัญใบนี้ไม่ใหญ่แต่หนักมือนิดหน่อยและมีเนื้อสัมผัสพิเศษ มีอะไรอยู่ข้างใน เจียงชาชาอดทนต่อความกดดันอย่างมาก เธอแกะกล่องออกและเปิดกล่องของขวัญ เธอสะดุ้งอยู่ครู่หนึ่งมันคือขวดน้ำหอมเหรอ รูปลักษณ์ของขวดน้ำหอมดูหรูหรามาก เธอมองไปที่เหวินฮวยจือด้วยความประหลาดใจ ฉันเลือกน้ำหอมให้ครู เหวินฮวยจือมองดูเธอแล้วพูดว่า ฉันหวังว่าครูจะชอบกลิ่นนี้ ขอบคุณ เธอเมอลอยและกำลังจะปิดกล่องของขวัญแล้วนำกลับคืน เหวินฮวยจือขัดจังหวะการเคลื่อนไหวของเธอ เขาจับมือเธอและประคองคางไว้แบบนี้ ดวงตาของเขาส่องแสงระยิบระยับด้วยแสงเทียนอันสลัว เขาดูเหมือนขุนนางแวมไพร์ผู้สง่างามในภาพยนตร์ อาจารย์ตอนนี้คุณลองฉีดไปที่ข้อมือดูหน่อยได้ไหมเพื่อดูว่าคุณชอบกลิ่นหรือไม่ ถ้าได้รับความโปรดปรานจากครูฉันจะมีความสุขมาก นี่มันผิด เจียงชาชาเปลี่ยนเรื่องทันที และในขณะที่บริกรเดินเข้ามาพร้อมจานอาหารค่ำเพื่อเสิร์ฟอาหารเธอก็ยิ้ม ฉันจะไม่บ่นแต่ตอนนี้ถึงเวลากินแล้ว ตราบใดที่มันเป็นของขวัญจากเสี่ยวหวย มันก็ไม่เป็นไรไม่ว่าอะไรอาจารย์ก็จะชอบมัน ใครๆก็บอกคุณได้ว่าต้องทำไทเก๊กแบบนี้อย่างไร ที่สำคัญกว่านั้นเธอมีแผนในใจ ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถฉีดน้ำหอมนี้ได้ ไม่เช่นนั้นตัวตนของเธอจะถูกเปิดเผย เมื่อได้ยินการปฏิเสธอย่างสุภาพของเธอ รอยยิ้มบนใบหน้าของเหวินฮวยจือก็ไม่เปลี่ยนแปลง สเต็กอยู่บนโต๊ะเขาตัดมันอย่างงดงามด้วยมีด จากนั้นใช้มีดและส้อมเพื่อตัดเป็นชิ้นแล้ววางลงบนจานของเธอ เจียงชาชาก็ต้องกัดฟันกินมันด้วย เธอไม่รู้ว่ามันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า แต่เธอรู้สึกว่าเหวินฮวยจือแสดงออกมากเป็นพิเศษในคืนนี้ เปี้ยนจี้เฉินนั่งไม่ไกลและจิบกาแฟอีกครั้งอย่างใจเย็น เขาอยู่ห่างออกไปหลายโต๊ะ โดยยังคงมองไปที่โต๊ะที่เหวินฮวยจือหยุดพวกเขาไว้ แม้ว่าใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นทำให้เขารู้สึกผิดหวังก็ตาม อย่างไรก็ตามเขายังคงรู้สึกแปลกๆ แม้ว่าเธอจะแปลกมาก แต่เขาก็รู้สึกอยู่เสมอว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับเธอที่รั้งเขาไว้และขัดขวางไม่ให้เท้าของเขาก้าวออกไป ดังนั้นเขาจึงติดตามร้านอาหารตะวันตกแห่งนี้ไปด้วย เขาดื่มกาแฟทีละจิบแล้วหลับตาลงเขาต้องการสังเกตอีกสักพักหนึ่ง คนสองคนทานอาหารเย็นใต้แสงเทียน เห็นได้ชัดว่ามันเป็นสิ่งที่โรแมนติกมาก แต่เจียงชาชารู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่เริ่มแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ ระบบช่วยฉันด่วน เรากำลังวิเคราะห์ภาษาจีนของมนุษย์โปรดรออย่างอดทน เจียง ชาชา ให้ตายเถอะ คุณทำมันโดยตั้งใจใช่ไหม เธอรู้ว่าระบบสุนัขนี้ไม่น่าเชื่อถือเลย มันมักจะทำสิ่งเดียวกันเมื่อพยายามหลอกเธอ แต่เมื่อถึงเวลาขอความช่วยเหลือเธอก็เกือบเสียชีวิตไปแล้ว ไม่เธอไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว เธอจะคลั่งด้วยความอับอายถ้าเธออยู่ต่อไป เจียงชาชากำลังตั้งท้องกับผีและค่อยๆกินอาหารตะวันตก การรวมกันของเปี้ยนจี้เฉินและเหวินฮวยจือเป็นเพียงระดับนรกในทุ่งแห่งความตาย อาหารในปากของเธอไม่มีรสชาติ สำหรับเหวินฮวยจือซึ่งนั่งอยู่ตรงข้าม การดูเขากินเป็นเพียงความสุขทางสายตา น่าเสียดายที่ไม่ว่าใบหน้าของเขาจะหล่อแค่ไหน ตอนนี้เขาก็ไม่มีความดึงดูดใจเธอแล้ว เมื่อเธอทานอาหารได้1 ใน 3ในที่สุดเจียงชาชาก็ไม่สามารถนั่งนิ่งได้ เธอวางมีดและส้อมลงเหวินฮวยจือหยุดและมองดูเธอ เขาเคี้ยวค่อยๆกลืนสเต็กชิ้นเล็กๆเข้าไปในปาก ใช้ผ้าเช็ดปากเช็ดปากอย่างสุภาพแล้วถามอย่างอ่อนโยนว่า มีอะไรหรือครับอาจารย์ เจียงชาชาไม่ได้เขินเลยตอนที่เธอโกหก เธอเดินตามเสียงของเธอแล้วพูดเบาๆ ฉันปวดท้องฉันต้องไปเข้าห้องน้ำ เหวินฮวยจือไม่สงสัยเลย ในขณะนั้นเธอรู้สึกเหมือนถูกอุ้มอยู่ในฝ่ามือของเขาจริงๆ แต่โชคดีที่เธอเป็นคนสุขุม อาจารย์เอาเลยฉันจะรอคุณ เจียงชาชารอคำพูดของเขามานานเกินไป ทันใดนั้นเธอก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้และทนไม่ไหว ดังนั้นเธอจึงตะโกนอย่างตื่นเต้น เอาล่ะ ในทันใดนั้นทุกคนที่รับประทานอาหารในร้านอาหารก็มองดู เหวินฮวยจือเหลือบมองเธออย่างมีความหมาย ดูเหมือนเขาจะยิ้มแต่เสียงทุ้มลึกของเขาไม่มีความหมายอะไร ตัวละครโป๊แตกนิดหน่อยเหวินฮวยจือเจ้าเวรผู้นี้ คงไม่ต้องสงสัยหรอกว่าเขากำลังจงใจแสดงความสัมพันธ์กับเธอ ให้ตายเถอะเธอตื่นเต้นมาก ดังนั้นเธอจึงแสร้งทำเป็นเขินอายและหรี่ตาลงเล็กน้อยภายใต้แสงเทียน ท่าทางที่ละเอียดอ่อนของเธอก็ดูสมจริงมากขึ้นเช่นกัน เธอขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความเขินอาย ฉันขอโทษฉันปวดท้องเลยตื่นเต้นไปหน่อย เจียงชาชากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อฟื้นฟูตัวละครของเธอ เปลือกตาของเหวินฮวยจือกระตุก เขาขมวดคิ้วและถามด้วยความกังวล คุณต้องการให้ฉันไปกับคุณไหม สิ่งนี้สามารถทำได้อย่างไร เจียงชาชาหลับตาลงอีกครั้งและพูดต่อเหมือนผู้หญิง ไม่เป็นไร ดังนั้นภายใต้การจ้องมองของเหวินฮวยจือเธอก็ออกจากที่นั่ง แน่นอนว่าเธอไม่มีรอบเดือนและไม่มีอาการปวดท้อง นี่คือวิธีที่เธอคิดจะหลบหนีและหนีจากที่เกิดเหตุ เธอจะกลับมาไหม แน่นอนว่าเธอจะไม่มา ตอนนี้เธอเป็นเหมือนนกที่กำลังจะเป็นอิสระและเธอแทบรอไม่ไหวที่จะบอกลาที่นี่ อย่างไรก็ตาม หลังจากออกจากร้านอาหารตะวันตกทางเดินที่เธอเดินไปก็ถูกผูกไว้กับเปี้ยนจี้เฉิน เจียงชาชาหยุดกระทันหัน เปี้ยนจี้เฉินยังคงนั่งอยู่ที่นั่น เขาดื่มกาแฟโดยหลับตาลงราวกับว่าเขาไม่ได้สังเกตเห็นเธอ เจียงชาชารวบรวมความกล้าและเร่งฝีเท้าของเธอ โดยหวังว่าจะผ่านเขาไปอย่างรวดเร็วโดยที่เขาไม่สนใจ อย่ามองฉันอย่ามองฉันอย่ามองฉัน ผลก็คือทันทีที่เธอเดินออกไปไม่กี่ก้าว ดวงตาอันสูงส่งและห่างไกลของเขาก็จ้องมองเธอ เขายังมองเธอขึ้นขึ้นลงลง 2-3 ครั้ง เธออยากตาย ร่างกายของเธอเริ่มแข็งทื่ออย่างเห็นได้ชัด เธอก็หันหลังกลับไม่ได้เช่นกัน ถ้าเธอทำเธอจะต้องกลับไปที่เหวินฮวยจื่อและเธอก็ไม่อยากกลับไป โอกาสที่จะหนีมีเพียงตอนนี้เท่านั้น เจียงชาชาเดินเข้ามาอย่างกล้าหาญ เดิมทีเธอต้องการเพิกเฉยต่อเปี้ยนจี้เฉินและเดินผ่านเขาไป แต่บัดนี้เธอบังเอิญมองเขาโดยบังเอิญ และตอนนี้เธอเป็นครูสอนพิเศษของเหวินฮวยจื่อ เธอทักทายเขาแล้วมองหน้ากันและเดินผ่านไปแล้ว เธอก็ทำเป็นว่าไม่เห็นเขาแล้วใช่ไหม เจียงชาชาสับสน สิ่งที่แย่กว่านั้นคือเปี้ยนจี้เฉินไม่มีความตั้งใจที่จะหลีกเลี่ยงมัน เขาไม่มีขอบเขตของมนุษย์เลยและสายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่เธอ เจ้าสุนัขตัวนี้จะทำอะไรบนโลกนี้ ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทักทายเขาอีกครั้ง เจียงชาชาหายใจเข้าลึกๆและซ้อมในใจของเธอหลายครั้งในเวลาเพียงไม่กี่ก้าว เธอทำงานหนักเพื่อรับบทเป็นพี่สาวคนโตที่เป็นผู้ใหญ่ ในที่สุดเมื่อเธอเดินผ่านเขาไป เธอก็มองเขาโดยไม่ลังเลพยักหน้าและยิ้มให้เขา ใบหน้าของเธอผ่อนคลายอย่างเป็นธรรมชาติ รอยยิ้มของเธออ่อนโยนและเฉลียวฉลาดทำให้ผู้คนนึกถึงพี่สาวคนโตข้างบ้าน เปี้ยนจี้เฉินเม้มริมฝีปากและไม่แสดงตำแหน่งของเขา อาจารย์ของเหวินฮวยจื่อเพิ่งยิ้มให้เขาแล้วเดินผ่านเขาไป กระโปรงที่แกว่งไปมาของเธอส่งกลิ่นหอมจางๆไปในอากาศ เขาได้กลิ่นมันและกลิ่นหอมนี้ก็แปลกเป็นพิเศษเช่นกัน เปี้ยนจี้เฉินมีแผนจะออกไป เธอออกจากร้านอาหารราวกับว่าเธอกำลังจะเข้าห้องน้ำ ก่อนออกเดินทางเปี้ยนจี้เฉินคิดถึงรอยยิ้มที่อาจารย์ของประธานเพิ่งแสดงให้เขาเห็น เขาจึงเดินไปที่ประตู เจียงชาชาวิ่งออกจากร้านอาหารตะวันตกอย่างมีความสุข เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าอากาศข้างนอกมีกลิ่นหอมมาก ความคิดแรกของเธอคือการหนีออกจากห้างสรรพสินค้าอย่างรวดเร็ว แต่เห็นได้ชัดว่าเธอกำลังโกหก แต่อีกาปากร้ายของเธอทำให้ท้องของเธอเจ็บจริงๆ ร้านอาหารนั้นมีพิษ ผู้คนมีความต้องการเร่งด่วน3ประการ หลายครั้งที่พวกเขาต้องการจะอืดแต่ก็ทนไม่ไหว เจียงชาชาจึงตัดสินใจไปห้องน้ำหญิงที่ชั้นนี้อย่างเด็ดขาด5 นาทีต่อมาเธอก็ล้างมือและเช็ดให้แห้งสีหน้าของเธอชัดเจน เธอหายใจออกและรู้สึกว่าน้ำหนักของเธอลดลงมาก เธอเดินออกจากห้องน้ำหญิงขณะใช้กระดาษทิชชู่เช็ดมือที่ยังไม่แห้ง อย่างที่ทราบกันดีว่าในห้างสรรพสินค้าจะมีพื้นที่นั่งรออยู่ด้านนอกห้องน้ำชายและหญิงเสมอ ในห้างสรรพสินค้าที่ดีกว่าบริเวณนี้ก็มีที่นั่งโซฟาให้ผู้คนนั่งรอด้วย ทันทีที่เจียงชาชาเดินออกจากประตูห้องน้ำ เธอก็เห็นร่างจินกุยยืนอยู่ที่สุดถนน เขาเอนตัวพิงผนังเล็กน้อยเผยให้เห็นเพียงภาพเงาที่ชัดเจน นั่นเปี้ยนจี้เฉินทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่เจียงชาชาหยุดทันที เธอรีบกลับไปที่ห้องหญิงแล้วโผล่หัวออกไปนอกประตูตั้งใจจะดูอีกครั้ง เป็นไปได้ไหมว่าเธอตื่นตระหนกและมีอาการประสาทหลอน ครั้งนี้เธอไม่เพียงเห็นเปี้ยนจี้เฉินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเหวินฮวยจือที่เพิ่งเดินออกจากห้องน้ำชายตรงหน้าด้วย เธอเงียบไปขอโทษนะทำไมเหวินฮวยจือถึงอยู่ที่นี่ เจียงชาชาอยากจะร้องไห้จริงๆ เธอไม่อยากเจอทุ่งแห่งความตายแบบนี้อีกตอนที่เธอทำงานพาร์ทไทม์ เธอต้องหาทางเจียงชาชาจับคางของเธอ แล้วจู่ๆเธอก็มองไปที่ห้องน้ำด้านในสุดในห้องน้ำหญิง ซึ่งใช้วางอุปกรณ์ทำความสะอาดโดยเฉพาะ เธอมีความคิดจริงๆเมื่อกี้นี้ เหวินฮวยจือก้าวขายาวๆของเขาแล้วโยนทิชชู่ในมือลงในถังขยะข้างๆเขา จากนั้นเขาก็มองดูเปี้ยนจี้เฉินซึ่งปรากฏตัวที่นี่อย่างเย็นชาและไม่พูดอะไรเลย เหวินฮวยจือยืนอย่างเกียจคร้านเอามือข้างหนึ่งล้วงกระเป๋าสูท อาจารย์ของเขาไม่กลับมาเกิน10 นาทีแล้ว เกิดอะไรขึ้นเขารอเธออยู่ ทันใดนั้นเหวินฮวยจือก็เห็นร่างที่คุ้นเคยมากเดินออกจากห้องน้ำหญิง เมื่อมองแวบแรกเขารู้สึกคุ้นเคยและเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นครูของเขา เขาจึงก้าวไปข้างหน้าและจับไหล่ของเธอ รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ครู ภายใต้การจ้องมองที่คาดหวังของเขา ใบหน้าที่ประณีตและน่ารังเกียจของรองประธานก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขา เธอมองเขาอย่างเย็นชา ทำไมคุณถึงแตะต้องฉัน ใบหน้าที่อ่อนโยนและสมบูรณ์แบบของเหวินฮวยจือปรากฏรอยแตกที่มองเห็นได้ในทันที เขาเห็นเจียงชาชาหันกลับมา เธอสวมชุดทำงานเหมือนกับชุดผู้หญิงทำความสะอาดในห้างสรรพสินค้า และเธอก็ถือไม้ถูพื้นอยู่ในมือ เปี้ยนจี้เฉินซึ่งยืนอยู่ด้านหลัง เขาได้เห็นเหวินฮวยจือในฉากที่น่าทึ่งเช่นนี้ด้วยตาของเขาเอง เขาก็เงียบเช่นกันและเขาตกใจมาก เปลือกตาของเหวินฮวยจือกระตุกและเสียงของเขาหยุดลงราวกับถูกรัดคอ คุณกำลังทำอะไร เจียงชาชาจ้องมองเขาด้วยสีหน้าไม่แยแสว่า ทำไมคุณถึงไร้เหตุผลขนาดนี้ เธอวางมือข้างหนึ่งไว้บนเอวและอีกข้างก็ใช้ไม้ถูพื้นแล้วพูดด้วยความโกรธ คุณตาบอดเหรอไม่เห็นเหรอว่าฉันเป็นคนทำความสะอาด จบบทนี้ บทที่200ผู้หญิงคนนี้มาที่นี่เพื่อสัมผัสชีวิตเหรอ พวกเขาไม่เคยเห็นฉากมหัศจรรย์เช่นนี้มาก่อน นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกเขา รองประธานผู้สูงศักดิ์ในโรงเรียนเสินจิง และลูกสาวของชายที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ จะสวมชุดทำงานของป้าทำความสะอาดในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ด้วยซ้ำ และถือไม้ถูพื้นไว้ในมือของเขา รอยยิ้มเจ้าเล่ห์บนใบหน้าของเหวินฮวยจือแข็งทื่อเล็กน้อย และเปี้ยนจี้เฉินซึ่งมีใบหน้าเหมือนภูเขาน้ำแข็งมาโดยตลอด ก็มีสีหน้าที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นในเวลานี้มากกว่าปกติ พวกเขาทั้งหมดจ้องมองไปที่เจียงชาชาที่อยู่ตรงหน้าและเงียบไป ผู้ที่ได้รับผลกระทบทางจิตใจครั้งใหญ่ที่สุดคือเหวินฮวยจือ ใบหน้าที่อ่อนโยนและสวยงามของครูคาดหวัง กลับกลายเป็นใบหน้าของผู้หญิงที่ดุร้ายไม่ต้องพูดถึงเงาทางจิตใจอันกว้างใหญ่ของเขา เขาตกใจมากจนรีบดึงมือของเขาบนไหล่ของเธอทันที เขายังคิดที่จะบีบคอเธอจนตายอีกด้วย สีหน้าของเหวินฮวยจือในเวลานี้มีสีสันมาก ใบหน้าของเขาค่อยๆเปลี่ยนจากตกตะลึงเป็นมืดมนและขุ่นเคือง เสียงอ่อนโยนของเขาเปลี่ยนเป็นเย็นชา คุณมาทำอะไรที่นี่ เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะได้พบกับผู้หญิงเลวทราม รองประธานในวันที่เขาได้เตรียมการอย่างระมัดระวัง เหมือนเดทที่สมบูรณ์แบบพร้อมสปอย ท่านประธานตาบอดจริงๆด้วย เจียงชาชายกไม้ถูพื้นในมือของเธอตบชุดทำงานของเธอ และยกคางของเธออย่างเย่อหยิ่ง แล้วฉันจะบอกคุณก็ได้ฉันมาที่นี่เพื่อสัมผัสชีวิต เหตุการณ์ตกอยู่ในความเงียบอันน่าขนลุกอีกครั้ง เหวินฮวยจือรวมทั้งเปี้ยนจี้เฉินที่อยู่ข้างหลังเขา มองเธอด้วยบางอย่างผิดปกติ หญิงสาวคนนี้กำลังพูดถึงอะไรในโลกนี้ แค่เธอสัมผัสชีวิตเหรอ จริงๆแล้วเจียงชาชาอยากจะถอดเครื่องสำอางและถอดวิกของเธอที่นี่ เพื่อเป็นรองประธานด้วยตัวเอง มากกว่าที่จะสัมผัสทุ่งสังหารแบบนั้นอีกครั้ง และกังวลว่าเสื้อกั๊กของเธอจะหลุดออกเป็นครั้งคราวหรือไม่ เธอยังมีความสุขที่ได้เป็นรองประธานอีกครั้ง เหวินฮวยจือซึ่งปกติเป็นคนหน้าซื่อใจคด ตอนนี้มีรอยยิ้มแข็งๆบนใบหน้าของเขา และใบหน้าของเขาดูน่าเกลียดยิ่งกว่าหน้าโง่ เปี้ยนจี้เฉินทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาขมวดคิ้วลึกแล้วเดินไปข้างหน้าจ้องมองเธอด้วยดวงตาสีเข้ม และเสียงเย็นชาของเขาก็ดูแปลกอย่างเห็นได้ชัด เขามองดูเธอขึ้นขึ้นลงลงราวกับว่าเขาต้องการจะมองเข้าไปในหัวใจของเธอ เขาพูดอย่างเย็นชา สัมผัสชีวิตงั้นเหรอ ใช่ เจียงชาชาวางมือข้างหนึ่งบนเอวของเธอและเริ่มพูดเรื่องไร้สาระโดยไม่หน้าแดงหรือใจเต้น พ่อของฉันแช่แข็งบัตรเครดิตของฉันและบอกว่าฉันสุรุ่ยสุร่ายเกินไป เขาขอให้ฉันทำงานข้างนอก และบอกว่าเขาจะปล่อยให้ฉันถูกทุบตีอย่างรุนแรงจากสังคม ประสบการณ์ความยากลำบากของชีวิตอย่างที่คุณเห็น ฉันมาทำงานในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้เพื่อหาเงินและสัมผัสกับชีวิต เปี้ยนจี้เฉินและเหวินฮวยจืองุนงง มันอุกอาจมากจนแม้แต่การคิดถึงเรื่องนี้ก็ดูเป็นไปไม่ได้ แต่หลังจากที่เธอพูดอย่างจริงจัง พวกเขาต่างก็ลังเลว่าสิ่งที่เธอพูดจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เหวินฮวยจือยังคงยิ้มอย่างสุภาพ นับตั้งแต่เขาเห็นเจียงชาชา ใบหน้าของเขาก็บิดเบี้ยวและบุคลิกที่สง่างามของเขาก็แทบจะทนไม่ไหว ในตอนท้ายเขาปรับแว่นตาเลียริมฝีปากแล้วพยายามฝืนยิ้ม เขาไม่รู้ว่ามันเป็นคำชมที่จริงใจหรือเป็นหยินหยาง รองประธานทำหน้าที่ด้านสังคมได้ดีมาก ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนฉันเชื่อว่าคุณทำงานได้ดีมาก คงจะน่าประทับใจมากที่รู้ว่ารองประธานกำลังประสบกับชีวิตอย่างสุดใจ เจียงชาชาจ้องมองเขาด้วยท่าทางเฉยเมยและพูดว่า ประธานคุณหยุดเสแสร้งได้แล้ว ถ้าเปี้ยนจี้เฉินไม่ได้อยู่ที่นี่ เหวินฮวยจือคงไม่รักษาบุคลิกของเขาในฐานะประธานที่อ่อนโยนและคงจะจากไปนานแล้ว ทั้งสองคนลืมไปนานแล้วว่าจุดประสงค์เดิมของพวกเขาคืออะไร ตอนนี้พวกเขาเห็นเจียงชาชาความคิดในใจของพวกเขาคือการจากไปอย่างรวดเร็ว เหวินฮวยจือยิ้มและพูดว่า ในเมื่อรองประธานกำลังเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต ดังนั้นฉันจะออกไปก่อน ก่อนที่เขาจะพูดอะไรเจียงชาชาก็ขัดจังหวะเขา เป็นเรื่องดีที่คุณสองคนอยู่ที่นี่ พวกคุณทุกคนดูเกียจคร้านมาก ถูกต้องฉันกังวลว่าจะรูดบัตรไม่ได้ หลังจากที่เจียงชาชาพูดจบเธอก็วางไม้ถูพื้นไว้ในมือของเหวินฮวยจือ เธอจ้องมองทั้งสองคนด้วยความพึงพอใจและพูดอย่างไม่สุภาพ เอาล่ะคุณสองคนก็มาด้วย จบบทนี้